ก็กาก็กล่าวที่ดูผู้ชมกันด้วยนะครับผม เองสารไม้เกมมิ่งวันนี้เราจะมา พูดคุยกันนะครับว่า เราจะทำหนัง Roblox ดีบ้างหรือว่าชื่อหนังชื่ออะไร ชื่อชื่อไหนได้ไรเยอะ ชื่อไหนได้ไรเยอะเราจะได้ชื่อนั้นไปนะครับ ใครจากคนอื่นนะไม่ใช่จากผมนะครับผม พูดอะไรของผมวะเดี๋ยวแป๊บนึง พูดใหม่พูดใหม่ มันอันนั้น มันมืดนะครับผม ก็การไปชมกันด้วยนะครับผมเองตอนไม้ วันนี้ เราจะทุยเราจะมา อะไรวะ ตอบคำถามคำถามกันนะว่า เราจะทำหนัง Roblox ดีไหม อืม เดี๋ยวนะ แป๊บนึงนะครับผมผมจะทำการวางลิงก์ Discord ไว้ใต้ description นะก่อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยว Discord ผมมันจะ มันจะใส่ได้หรือเปล่าอะไรก็ไม่รู้นะผม ผมจะลองดู มาหน่อมคลิปนี้ก็จะเป็น ใครใครอยากผมจะทำหนัง Roblox ดีไหม เออ งั้นถ้าผมถ้า ทำแนวไหนหรือเอาชื่อแบบไหน อันนั้นแหละเออใคร ชื่อไหนได้ได้เยอะหรือ ชื่อไหนได้เยอะแนวไหนได้เยอะนั่นแหละ เดี๋ยวผมจะไปกดหัวใจให้ และชื่อนั้นก็จะได้ไปนะผม มา แล้วผมจะต้องทิ้งลิงก์ Discord ของผมไว้ในใต้ description นะครับผม มาบ๊ายบาย